มาติดตามข่าวเช้า NBT News กันต่อนะครับ เรื่องของปลาหมอคางดำเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ และก็มีพยายามหน่วยงานต่างๆนะครับที่มีศักยภาพเข้ามาช่วยเหลือเพื่อแก้ไขปัญหาเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ
ครับ
เนื่องจากเป็น alien species ล่าสุดแนวทางการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะเปิดจุดในการรับซื้อตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปครับพร้อมทั้งสั่งประมงจังหวัดที่ยังไม่พบปลาหมอคางดำเนี่ยให้ใช้ความระมัดระวัง แล้วก็สำรวจตามแหล่งน้ำต่างๆ ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่า โดยเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดสตูลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเขาก็ลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณปากคลองท่ายาง หมู่ที่ 6 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูของจังหวัดสตูลครับไปเพื่อติดตาม และเฝ้าระวังการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำหลังกรมประมงรายงานว่าตอนนี้มีพื้นที่พบการแพร่กระจายปลาหมอคางดำแล้ว 10 จังหวัดครับ แม้ว่าจังหวัดสตูลยังไม่มีรายงานว่าพบปลาหมอคางดำแต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ มีลำคลองมีปากน้ำสู่ทะเล ทั้งแหล่งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็ม ทางประมงจังหวัดจึงต้องติดตามและเฝ้าระวัง พร้อมนำเครื่องมือประมงประเภทเช่น แห อวน เอาไปสุ่มตรวจตามแหล่งน้ำต่างๆ และสั่งสำนักงานประมงทุกอำเภอให้ตรวจสอบ และสำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่ว่ามีปลาหมอคางดำเจอหรือเปล่า ส่วนการเปิดจุดรับซื้อปลาหมอคางดำที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ตอนนี้เป็นจังหวัดที่เกิดปัญหาแพร่กระจายปลาหมอคางดำและพบมากที่สุด โดยกรมประมงได้นำร่องตั้งจุดรับซื้อปลาหมอคางดำทั้งหมด 5 จุดด้วยกัน ไปรับซื้อปลาหมอคางดำกิโลกรัมละ 15 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป พร้อมกับจังหวัดอื่นๆ รวมระยะเวลาในการรับซื้อนะครับ 2 เดือน คือสิงหาคมถึงกันยายนโดยจะนำปลาหมอคางดำไปทำน้ำหมักชีวภาพครับสำหรับใช้ประโยชน์ในการเกษตร นอกจากนี้ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมหารือการประกาศเขตภัยพิบัติ เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำพร้อมทั้งกำชับห้ามผู้ใดเพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำและห้ามนำปลาหมอคางดำไปปล่อยตามแหล่งน้ำเด็ดขาด ตามประกาศของกรมประมงนะครับอันนี้ถ้าเกิดมีการฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 2 ล้านบาทครับ ต้องช่วยกันแล้วล่ะครับ
ครับก็
นอกจากจะจับแล้ว อย่าเอาไปปล่อยต่อนะครับที่สำคัญก็คือเวลาท่านจับในท่านดูดีๆว่าปลาหมอมันมี
อืม
ไข่ปลาหรือเปล่า
อาใช่
นะ
คือเพราะว่าถ้าเกิดดูจากข้อมูลเนี่ยปลาหมอคางดำตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดตัวเมียเนี่ยมันวางไข่ทีวางไข่ทีเป็น100 200 300นะ ก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วด้วยและที่สำคัญคือเขาบอกว่าผนังเซลล์ไข่ของปลาหมอคางดำเนี่ยมันอึดมันทนมากเลยนะ
ครับ ถึงได้กำชับไงเวลาขนส่งนะฮะขอให้ท่านใส่อย่างมิดชิดใส่ถุงใส่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
แล้วก็พยายามอย่าไปปนเปื้อนกับน้ำถ้าไปแช่น้ำแข็งก็ขอให้ใส่ถุงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเจอน้ำแล้วสมมติน้ำละลายไข่ปลาก็อาจจะละลายแล้วบังเอิญนะความบังเอิญมันมีอยู่จริงนะคุณอิกละ
ครับ อืม ครับ
ละลายลงไปในน้ำอ้าวเกิดอะไรขึ้น
อาก็ไปลงไปปนกับปะปนกับแหล่งน้ำธรรมชาติอีกอา
ต้องช่วยกันแล้วครับตอนนี้
ครับ